สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เผยยอดเงินติดบัญชีหลังโกงไป 2,000 ล้าน ไม่น่าเชื่อ เผยยอดเงินเหลือติดบัญชีนัตตี้ หลังโกงเงินไปกว่า 2,000 ล้าน ใครเจอแจ้งด่วนหลังหอบเงินหนี ตอนนี้ผู้เสียหายจำนวนมากกำลังตามหาตัวณัฐมนต์คงจักรหรือนัตตี้ลีอา ยูทูบเบอร์เจ้าของช่องนัตตี้ไดรี่ มีผู้ติดตามกว่า 800,000 คน และใน IG กว่า 300,000 คน ถึงกับลงขันตั้งค่าหัวถึง 2 ล้านบาท จากเน็ตไอดอลโซเชียลแคมเดบิวต์เป็นศิลปินที่เกาหลี มีความสามารถในการร้องและเต้น ก่อนจะไต่ระดับเป็นเซียนเทรดหุ้น ผ่านแอปพลิเคชันหนึ่ง หาเงินล้านได้ภายในไม่กี่นาที นี่คือภาพลักษณ์ของสาววัย 29 ได้รับการเปิดเผยจากแหล่งข่าวในกองบัญชาการตำรวจสืบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีว่ามีการออกหมายจับนัตตี้และผู้จัดการส่วนตัวตั้งแต่วันที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมา ตอนนี้มีการรวบรวมผู้เสียหายไว้ 102 คน มูลค่าความเสียหายณเวลานี้ประมาณ 30 ล้านบาท และเวลานี้มีการทยอยแจ้งความเข้ามาเรื่อยๆ ส่วนประเด็นว่าความเสียหายจะสูงถึง 2,000 ล้านหรือไม่ คงต้องทยอยตรวจสอบ แต่สำหรับผู้เสียหายที่มาแจ้งกับบช.ปสท.มีมูลค่าหลักแสนถึงหลักล้าน ส่วนคนที่เสียหายถึง 15 ล้านตามข่าว ยังไม่ได้มีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่สอท.เนื่องจากมีผู้เสียหายเยอะ ทราบว่าบางส่วนมีการคืนเงินไปบ้างแล้ว บางส่วนก็ไม่ได้ จึงมีการแจ้งความเกิดขึ้น สิ่งที่เจ้าหน้าที่กำลังทำคือตรวจสอบเส้นทางการเงิน ตอนนี้มีการไล่เช็คเงินในบัญชีของนัตตี้ ทราบว่ามี 5 บัญชี ตรวจสอบได้แล้ว 3 บัญชี มีเงินรวมกันอยู่ที่ประมาณ 173,000 บาท ส่วนทรัพย์สินอื่นๆกำลังมีการตรวจสอบ ส่วนจะมีบัญชีมากกว่านี้หรือไม่ และอีก 2 บัญชีที่ยังไม่ได้ตรวจสอบ มีเงินอยู่เท่าไหร่ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการประสานกับทางธนาคาร ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ